สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพ้อกันช่วงบ่ายสองจ้ะพี่น้อง เพิ่งเลิกงานกำลังย่างกลับบ้าน อากาศหนาวจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกหมดมื้อเลย ตกบ่แห้งแต่ตกหมดมื้อพี่น้อง แต่ถ้าย่างแข่งนั่นโดนกับเปียกนั่นแหละ ใครแต่ว่าบ่ลม ตกก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ลมเทิงลมเทิงฝนตกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก น่าเบื่อมาก ตกบ่ลมมันยังกางร่มได้เนาะ ก็ยังโอเคอยู่ เทิงฝนตกเทิงลมแห้งๆนี่โอ้ย คันห่มก็เอาบ่อยู่พี่น้อง เทิงภูเขาก็ยังมีอั่นหิมะเหลืออยู่เด้อจ้ะ ยังเหลือเต็มอยู่แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านเริ่มหมดละ แต่ความหนาวยังทนอยู่จ้ะพี่น้อง ความหนาวยังคงทน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเด้อจ้ะ โอ้พอดีรถไฟมาพี่น้องย่างทาง ทางเงินคนย่างอยู่ ข้างทางรถไฟเนาะจ้ะ รถไฟมาพอดี รถไฟมาจากในเมืองสิไปอีกเมืองหนึ่งพี่น้อง จากบาเกนสิไปทางโวด กลางลมยางนะ จังใดก็ขอคนละไลค์และแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายโดนัทในเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน แต่ลิตนพี่น้องเบิ่งเห็นบ่แมว ฝนตกเพิ่นมาหลีอยู่ใต้ชายคาชายคาก็บ่กว้าง เปียกแน่นิดหน่อยแต่ลิตน บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเน่า แต่ว่าอั่น สิรู้สึกว่า อุ่นขึ้นมานิดนึง ถ้าฝนตกเนาะจ้ะ บ่ใส่ถุงมือก็ย่างได้ แต่ว่าถ้า ถ้าอากาศดีแดดออก หนาวเด้อบัดนี้บ่เข้าใจคือกันคือเป็นจั่งซั้นบ่ ถ้ามาย่างสิต้องใส่ถุงมือ ว่าซั้นน่ะหนาวแรงพี่น้อง ถ้าอากาศดี มีแดดมีหยัง เบิ่งวิวในหมู่บ้านพี่น้องก็สิเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดดอกจ้ะ ฟ้าบ่เปิดเนาะจ้ะ มืดมืด มืดเพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้อง นี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกการติดการตามทุก ไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะ คือเก่าล่ะจ้ะยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน ชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ถือขนมมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งก็ปวดแขนได้เลยเนี่ย ทำงานมัดมือก็ปวดแขนอยู่ละ แบตก็เริ่มอ่อนลงอ่อนลงละ คลิปนี้อาจสิบ่ค่ะแสงบ่พอปานใดเด้อจ้ะแสงบ่แจ้งบ่ นี่ปานใด ว่าฝนตกเนาะจ้ะ ฟ้าก็บ่เปิดฟ้าก็มืด แสงก็สิบ่พอปานใดจ้ะพี่น้อง ภาพสั้นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ถือกล่องยางเรื่องธรรมดานะจ้ะสิภาพมันสิบ่นิ่ง ก็สิมีเคลื่อนไหวแน่ ใดก็อย่าฝ่าวไล่หูไล่ตาเด้อจ้ะ เอฟ ซี ฮอดทางเข้าบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ยปวดแขนแห้งเถอะวะ บ้านยายโดนัทอัน โรงรถกับสีบ้านนี่สีเดียวกันเด้อจ้ะอันนี้บ้าน อันนี้โรงรถสีเดียวกัน จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ จังใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้อาจสิบ่ถึง แปดนาที จังใดก็ จ้าไปแล้วจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ลำลำรวยๆเด้อจ้ะ